สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาย้ำหางปลาเปลือยนะครับ ที่มีสายขนาด สิบ square มิล สิบหก square มิล แล้วก็ ยี่สิบห้า square มิล ไปจนถึง สามสิบห้า square มิลนะครับ โดยใช้คีมย้ำตัวนี้นะครับ คีมนี้ย้ำสายหางปลาเปลือยได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง แล้วก็ หก square มิล แล้วก็ สิบ square มิล แล้วก็ สิบหก square มิลนะครับ ตามที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ สิบหก นะครับ อันนี้ก็เป็นไต้หวันนะครับ ไซส์นี้จะย้ำหางปลาได้ถึง สิบหก square มิล ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะย้ำอยู่ สี่ สายนะครับ ก็คือ สิบ square มิล คือย้ำด้วยคีมตัวนี้ แล้วก็ตามด้วย สิบหก square มิล นะครับ แล้วก็ พอมาถึง ยี่สิบห้า square มิล ตัวนี้ กับ สามสิบห้า square มิล นะครับ ผมก็จะย้ำด้วยเครื่องมือไฮดรอลิกตัวนี้นะครับ ที่สำหรับย้ำหางปลาที่มีเบอร์ขนาดใหญ่ขึ้นไป สเปคของไฮดรอลิกที่หนีบหางปลาไซส์ใหญ่นะครับ จะเขาเขียนไว้ที่อยู่ที่ สิบหกถึงสามร้อย แล้วก็แรงหนีบของไฮดรอลิกตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สิบสาม ตัน แล้วก็ stroke stroke การเคลื่อนที่ของตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สิบแปด มิลนะครับ เคลื่อนที่ออกมามีระยะอยู่ที่ สิบแปด มิล นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องเครื่องมือเขา อันนี้ก็ ขนาดของแคมหนีบก็ตามเบอร์นี้เลยนะครับ ก็มีตั้งแต่ อันนี้เขาจะเริ่มตั้งแต่เบอร์ สิบหก นะครับ แล้วก็ เบอร์ ยี่สิบห้า สามสิบห้า ห้าสิบ จนไปถึง สามร้อย จนไปถึง สามร้อย ตามสเปคเขาอะนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านเปิดปิดน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เวลาเราจะใช้เราก็หมุนมาทางด้านเปิดเราก็แจ็ค หนีบเข้าไปนะครับ พอเราหนีบได้เสร็จเราก็คายน้ำมันนะครับ มันก็จะกลับลูกสูบก็จะถอยกลับนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการใช้งาน ของเครื่องมือตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์ ยี่สิบห้า นะครับ ที่ผมจะใช้ นะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ เบอร์ สามสิบห้า นะครับ เริ่มแรกผมจะหนีบเป็นสาย สิบ square มิลกับ สิบหก square มิลนะครับ ผมก็จะตัดประมาณนี้ ตอนย้ำนะครับ เราให้ ให้ให้ขอบตรงเนี้ยนะครับ ให้ให้เหลือไว้อย่างนี้นิดนึงนะครับ ให้เหลือขอบตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับ มันจะพอดีกันเลยนะครับ ที่เขาอ่า ที่เขาออกแบบที่เขาออกแบบมานะครับ เราก็ดูด้วยสายตานะครับ อ่าไว้ตรงนี้นิดนึง แล้วพอย้ำเสร็จตรงนี้มันมันก็จะพอดีกันเลยนะครับ ก็เว้นไว้นิดนึง นะครับ เนี่ยเราเรากดเข้าไปจนจนอ่าแคมจนแคมสองตัวเนี่ยดูด้วยสายตาว่ามันสนิทกันก็พอแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยอันนี้สุดแล้วนะครับ เราก็ มาคลายปุ่มตัวนี้ออกคลาย แล้วก็คลายออกนะครับหมุนคลายออก เราก็จะได้อย่างนี้ อันนี้เราก็บีบเข้าไปจนแผ่นสองแผ่นนี้ติดกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลายเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นสาย สามสิบห้า square มิลนะครับ อันนี้ผมก็มาต่อเบรกเกอร์ไว้ข้างนอกบ้านไว้ก่อนนะครับ ก่อนเข้าไปที่ Safe-T-Cut ที่ตู้คอน sumer นะครับ ก็ผ่านตัวนี้ก่อนเป็นตัวหลักเบรกเกอร์ตัวหลักของบ้านนะครับ ก็มีการย้ำสาย สามสิบห้า square มิลเนี่ยนะครับ หางปลา แล้วก็ ตรงนี้ มาติดเบรกเกอร์ตรงนี้ไว้ก็เพื่อความสะดวกที่เราจะได้ไม่ต้องไปไปปลดสายที่เสาไฟฟ้าตรงนู้น ปลดสายที่ตัวมิเตอร์ที่ ของเสาไฟฟ้านะครับ ก็จะผ่านมาที่ตรงนี้ก่อน ก่อนก่อนที่จะเข้าไปที่ตัว Safe-T-Cut คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ